ผักสดผลไม้สดนะคะ ผักสวยๆ สดๆ จากรถพุ่มพวง ผักสดผลไม้สดจ้า ผักสดรถพุ่มพวงนะคะ พรุ่งนี้เช้า 2 โมงพร้อมออกขายแล้วจ้า มีมะม่วงเปรี้ยวนะคะ มีฟักทอง มะละกอ มะเขือเปราะ หลายอันหลายอย่างจ้า สวยๆ ทั้งนั้นเลย สวยสดจากรถพุ่มพวงนะคะ สวยงามมากเลย ทำเพิ่งเสร็จนะคะ ทำเพิ่งเสร็จเดี๋ยวนี้ ทำแต่ 4 โมงแลงพี่น้อง ทำตั้งแต่ 4 โมงแลง 4 โมงแลงก็คือ 4 โมงเย็น ตระกูลบ้านยายขายผักหมดเลย ลูกเต้าเกิดมาก็ขายผัก ไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่มีเงินให้เรียนจ้า สมัยก่อนนี้ก็จนมาก สมัยนี้ก็พอกินพอใช้ แต่ไม่ได้ร่ำได้รวยหรอกค่ะ พอได้กินได้ใช้ ไม่ได้อดได้อยาก ผักสดๆ จากรถพุ่มพวงนะคะ ล่างก็เป็นมะนาว เป็นมะนาว เป็นมันฝรั่งนะคะ ขนมจีน ส่องไฟหาเอาได้พี่น้อง มะม่วงสุกเหลืองอร่ามเลย สวยงามมากเลย องุ่นนะคะ ก็อยากมาบ้านยาย jarong เด้อพี่น้องเอ้ย สิให้เป็นของฝากดอก ส่องไฟหาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ผักสดๆ จากรถพุ่มพวงนะคะ งามหลายพี่น้อง งามหลาย